วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ไม่เคยได้รับสนับสนุนจากรัฐบาลแม้แต่สตางค์แดงเดียว ไม่ได้รับสนับสนุนจากสำนักงานพุทธแม้แต่สลึงหนึ่ง นะ หน่วยงานของรัฐไม่มีสักบาท อยู่ด้วยใจด้วยศรัทธา นะ อยู่ตามมีตามเกิดว่าง่ายๆฮะพูดเหมือนกูน้อยใจมากเลยนะเป็นลูกเมียน้อย เนาะ พระสามร้อยกว่า นะเป็นวัดที่มีพระสายกรรมฐานที่เยอะที่สุดในโลกก็ว่าได้แต่เป็นสายกรรมฐาน มีแม่ชีอยู่สี่ร้อยกว่า และอุบาสกอุบาสิกาที่ยังไม่โกนหัวนี่อีกสองร้อยกว่ารวมๆพันชีวิต ไม่เคยได้รับเลย อะ มีแต่วัดนี้แหละช่วยเหลือสังคม อะ นะจำไว้ อะ หลวงตาเนี่ยแม้แต่เงินในบัญชีก็ไม่มี มีก็ติดบัญชีนิดหน่อย และก็เอาออก มี ญาติโยมหลวงตาไม่ได้ไปกด เอ ที เอ็ม ไม่ได้ไปเบิก ฮะที่นี่มีโยมเขาทำงาน เขาบริหารกันเองตั้งขึ้นมานะ จะบอกให้ นะ แม้แต่เงินบัญชีหลวงตาเนี่ยเชื่อไหมตั้งแต่หลวงตาเข้านาคแล้ว บัญชีนะ มีบัญชีเดียว นะ